ฮอดเวลากินข้าวเที่ยง บ่ายสาม อืม นั่งรอก่อนเนาะเดี๋ยวแม่ไปเฮ็ดให้เนาะ เตี้ยมานั่งรอแม่ เตี้ยมานั่งรอแล้ว ถ้าบ่ทำความผิดบ่ขี้ใส่ในเฮียนบ่เหี่ยวใส่ในเฮียนก็บ่ถูกด่า ถูกตี นั่งอยู่ซื่อๆคือตัวนี้มันนิ่ง มามา เดี๋ยวไปเฮ็ดข้าวให้ก่อน อาหารเที่ยงก็จะเป็นต้มไข่ ใส่โจ๊กให้อีอ้วนอีอันนั้นก็สิกินต้มเนื้อ ใส่เนื้อนิดนึงตัวนั้นมันบ่กินไข่ มันยากนำตัวนั้น เนาะดูแลกันไปเออนั่งดีๆลูกอู้นิ่งๆเด้ สุดกินข้าวเออนั่งลงโอ้นั่งถ่ายกินข้าวได้นี่ นะลูกเนาะ จักความคือคน ก็บ่ได้ว่าลำเอียงบ่ลำเอียงตัวนี้มันบ่ได้ทำความผิด คันมันบ่ทำความผิดก็บ่ได้ด่าคันมันทำความผิดมันข่วนเฮาหรือมันเฮ็ดผิดมันก็ถูกด่าถูกตีคือกันแต่ว่าส่วนมากตัวนี้มันมันบ่ได้ทำความผิดมันรู้จักความเบิ่งมันนั่งนิ่งเป็นหยัง มันนิ่งเด้นี่มันนั่งถ่ากินข้าว คันมันทำความผิดมันก็ถูกตีคือกันถูกด่าคือกัน มันบ่ได้ทำความผิดมันก็เลยบ่ถูกตี มันบ่ได้เป็นผู้ขี้ไว้ พูนตัวขี้ไว้อยู่พุ่น นะลูกเนาะ อ้วนบ่ได้ทำความผิดอ้วนก็บ่ถูกด่าเนาะมื้อใดอ้วนทำความผิดอ้วนก็ถูกตีถูกด่าคือกันเนาะยังว่ามันรู้จักความ ตัวนั้นคันคันมันบ่ได้ไปขี้บ่ทำความผิดมันก็บ่ถูกด่ามันก็มันก็เป็นตาฮักคือกัน ก็เอิ้นมัน อาจีลูกรักคือกัน ตื่นขึ้นมาแฮงเมื่อยๆข้าวก็ต้องนึ่งเรือนก็ต้องกวาด จั่งใดมาพ้อกองขี้หมาแล้ววะนี่แหม ถูกตีเหรอ กับด่า อีนี่ก็สิหันมาขี้นี่ก็สิถูกด่าคือกัน ให้มันรู้จักเป็นที่เป็นทางตัวลูก เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้ เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้เนาะ มันนั่งนิ่งมันนั่งได้โดนโดนเด้ มันนั่งถ่ากินข้าว เฮ้ย หน้าเพิ่นแหม จักแม่นหมาพันธุ์อิหยัง หน้าเพิ่นแหม เฮ้ย เฮ้ย ลูก บูลิน บูลิลล่า นิสัยเพิ่น มันเป็นหน้าเป็นตาลิโตนเด้ตัวนี้ มันขี้อิจฉาซื่อๆอิจฉาตัวเตี้ยๆ เอาคือคือสิหลับแท้ลูกเออเบิ่งแม่ไปเฮ็ดแนวกินให้มันสิหลับเนาะ โอเค โอเคค่ะ พวดเอา ปั่นผ้าห่มปั่นผ้าห่มอยู่เดี๋ยว ปั่นผ้าห่ม <coughs> เครื่องเดียนปั่นเที่ยหนึ่งเพราะเครื่องบ่พัง คันมันเล็กๆน้อยๆก็ซักเอาประหยัด ประหยัดค่าไฟเนาะ ใกล้สิหลับแล้วเด้นี่ ใกล้จะหลับแล้วแม่เอ้ย ใกล้จะหลับแล้วรอกินข้าวเอาไปเฮ็ดก่อนใกล้สิหลับแล้วพี่น้อง โอเค